หนังสยองขวัญที่ผมอยากดูที่สุดในปีนี้กำลังจะฉายแล้ว
ฮะ
1 สิงหานี้เท่านั้น
อืม
กับเรื่อง Longlegs
ที่เขาว่ากันว่ามันคือหนังสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดของปี 2024
Longlegs เติม S ด้วย S
อ่า
Rotten Tomato ให้100 คะแนน แต่เว็บที่นี่ชื่ออะไรไม่ค่อยได้หรอก
อ่า <laughs>
<laughs> สวัสดีครับ พวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ผมต้นนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ จะได้มีเรื่องมาคุยกันตลอด จะได้ฟังคลิปของเราไม่พลาดสักคลิป
อืม
แล้วมีข่าวแนะนำให้เสมอ
ครับผม
ไปลงลึกกันที่ Longlegs ดีกว่า ต้องบอกกันเลยนะ หนังเรื่องนี้มันสะกิดต่อมความน่าสนใจของผมอะ
อืม
คือเขานิยามเลยว่ามันเป็นหนังแบบ horror แบบ criminal ฆาตกร
อ่าฮะ
ที่มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจมาก
อืม
ที่เขาไม่เปิดเผยหน้าตาของตัวฆาตกรเลย
ใช่ก็เหมือนมีก็มาให้เห็นแค่ครึ่งหน้าเห็นแค่อะไรอย่างงี้มีเซ็นเซอร์ไว้อะไรอย่างงี้ไม่ยอมไม่เห็น
ในการโปรโมทนะ
อืม
คุณต้นเล่าเรื่องย่อก่อน
อ่ะเรื่องย่อก็คือไอ้หนังเรื่องนี้มันเป็นหนังสยองขวัญจากค่ายนีออนที่นักวิจารณ์และสื่อนอกยกย่องให้เป็นที่สุดของหนังสะพรึงขวัญแห่งปีโดยจะเล่าเรื่องของลีฮาเกอร์ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ FBI มือใหม่ที่ได้รับมอบหมายให้มาทำคดีของฆาตกรรมต่อเนื่อง
ลีฮาเกอร์นี่จาก It Follow นะ
ใช่ครับคนเดียวกันเลย
ชอบคนนี้
อ่า ใช่ฮะซึ่งไอ คดีฆาตกรรมเนี่ยมีปมที่ยังไม่คลี่คลายและอยู่ในการสืบสวนที่มันแบบมีอะไรน่าสงสัยอยู่เต็มไปหมดแต่เมื่อยิ่งทำคดีเธอก็ยิ่งรู้ตัวว่ามีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงฆาตกรต่อเนื่องผู้โหดเหี้ยมที่รับบทโดยนิโคลัสเคจซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมสุดสยองเธอจะต้องรีบไขคดีนี้และป้องกันก่อเหตุฆาตกรรมอีกครั้งให้ได้
คือบอกเลยว่าเรื่องนี้ลุงนิกกลับมา
อืม
พี่เนี่ยสนับสนุนลุงนิกเสมอต
อ่าฮะ
ั้งแต่ที่แกยังเป็นดาวค้างฟ้า
อืม
จนแกลงไปใต้ดิน
อ่าฮะ
มุดหายไปเป็นปี
อ่า
ขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปเล่นหนังเกรดบีจนตอนนี้แกพยายามจะกลับมาแต่เขาบอกเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่ง
อืม อืม
masterpiece ของแกเลย
อืม
พี่แบบสนใจมากแกเตรียมตัวเล่นบทอย่างนี้มันนะแกในฐานะแบบฆาตกรโรคจิต
ฮะ อืมเพิ่งนี้แกดูจิตๆอยู่แล้ว
ตัวอย่างไม่น่ากลัวมาก
ใช่ฮะ
แล้วก็ต้องบอกว่า เรื่องนี้มันยังมีพอนะเขาต้องเล่าเลยว่าเรื่องนี้เขา setting ในยุคประมาณ 90 โดยที่ผู้กำกับเขาพูดประมาณว่าเขาอยากจะได้ความคลาสสิกแบบสมัยก่อนที่แบบยังไม่มีโลกอินเทอร์เน็ต
อ่า อ่า
ยังไม่มีแบบอะไรก็มี iPad จดงาน
อืม
เราสามารถหาอะไรข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมด
อ่า อืม
เขาอยากได้ความการสืบคดีแบบคลาสสิกที่แบบต้องไปหาข้อมูลในห้องสมุด
อ่า
การเดินแบบเข้าไปในบ้านเงียบๆพื้นที่แบบเงียบๆหน่อย
อืม ฮะ
ไม่มีแสงสีเสียงเยอะๆหาจับฆาตกรยากๆนิดนึงเขาอยากจะให้ได้ความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเรื่องนี้อาจจะมีเกี่ยวกับเหนือธรรมชาตินิดนึงที่นางเอกเป็นนักสืบแบบเหมือนมี sixth sense
อ่าสัมผัสได้เพราะว่าเรื่องโปรโมทมาก็ดูเป็นแบบฆาตกรสักพักก็ดูเป็นเหมือนอะไรเกี่ยวกับปีศาจด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
มันดูน่ากลัวเป็นพิเศษมันดูเหมือนแบบน่ากลัวแบบไม่ใช่มนุษย์
อืม อ่าใช่ครับ
แต่เห็นว่ามันน่าจะเป็นมนุษย์เนี่ยแหละ
อืม
มันเลยทำให้แบบน่าสนใจ
ฮะ
น่าสนใจมาก
แล้วก็อันนี้ที่ผมไปเจอมาที่เขาโปรโมทออกมาคือตัวไมก้ามันโรที่แสดงเป็นลีฮาเกอร์นางเอกของเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าต้องเผชิญหน้ากับไอตัว Longlegs เนี่ยตรงๆซึ่งระหว่างถ่ายทำซีนเนี้ยทีมงานก็ได้ติดเครื่องวัดหัวใจไว้ด้วยซึ่งค่าหัวใจปกติของคุณมันโรเนี่ยปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ76 BPM แต่พอไปเจอฆาตกรแบบครั้งแรกเลยเจอปุ๊บพุ่งไปประมาณ170 BPM เลย
คือต้องเล่าก่อนด้วยว่าเรื่องนี้เขาใช้คอนเซปต์การถ่ายที่แบบว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อืม
คือเขาโปรโมทเลยว่านางเอกเนี่ยได้เจอตัวฆาตกรอย่างนิโคลัสเคจได้เห็นหน้าเนี่ยและเข้าฉากครั้งแรกพร้อมกับคนดูเว้ย
อ่าฮะ ก็คือแบบยังไม่รู้อะไรเลยมาถึงเข้าฉากก็คือเจอเลยเซอร์ไพรส์เลย
ใช่คือไม่ให้เห็นหน้ามาก่อนคือมาถึงปุ๊บต่อบทกันคือรู้แค่ประมาณว่าเขาจะพูดประมาณนี้เหมือนต่อบทกันแล้วแต่แบบไม่ได้ต่อกันตรงๆ
อืม อ่า
แล้วก็แบบเข้าฉากแต่งหน้าซัดเดินเข้าห้องมาเจอหน้านิโคลัสเคจแบบน่ากลัวเลย
เหวอเลย อ่าใช่
คือความรู้สึกและการฉายอยู่บนจอจะเป็นของจริง ความรู้สึกกลัวนิโคลัสเคจตรงนั้นจะเป็นความกลัวจริง
อ่าฮะ เขาเรียกว่าเป็น magic ของภาพยนตร์
ๆ
ที่สื่อออกมา
นางเอกมันไม่กลัวเยี่ยวราดวิ่งหนีออกจากห้องทำไงวะเนี่ยเหี้ย
<laughs> ใจสั่นแบบโอ้โห
ถ่ายใหม่เนี่ยถ่ายใหม่
ดีไม่หัวใจวาย
เพราะว่าดูแล้วดูในภาพนะแม่งน่ากลัวมาก
อืม
โดยที่การชูคอนเซปต์ของการโปรโมทเรื่องนี้นะเขาจะบอกว่าเป็นประมาณว่า เหมือน Silence of the Lamb ป่ะ
ใช่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนลูกผสมของ Silence of the Lamb กับ
Zodiac Killer
Zodiac ใช่
คือแบบ ฆาตกรเหมือนเกมแมวจับหนู
อืม
แล้วก็จะเป็นฆาตกรแบบจิตๆชอบทิ้งข้อความไว้
อ่าใช่
มีพูดง่ายๆฆาตกรสมัยก่อนนะครับแบบคลาสสิกที่แบบว่าอยากโดนจับอ่ะ
อืม
แบบกูเจ๋งมากนะ
เออ
กูเจ๋งมากนะฆาตกรแบบ
แล้วจริงมันจับให้ได้สิ
ฆาตกรแบบแปลกๆแล้วก็แบบทิ้งข้อร่องรอยไว้
อ่า นะ
ให้รู้ว่าเป็นตัวเอง
Catch me if you can เลย
Catch me you can โดยที่คอนเซปต์การโปรโมทเนี่ย หาดูได้นะครับเขาจะไม่เห็นหน้านิโคลัสเคจเลย
อืม
เราจะได้เห็นหน้านิโคลัสเคจพร้อมกับนางเอกนั่นแหละ
อ่าใช่
น่าดูมาก
อืม
พี่รู้สึกน่าดูมาก
ใช่และอันนี้เหมือนตานิโคลัสเคจเนี่ยแกก็อธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมเราถึงไม่เห็นหน้าเขาชัดๆด้วยซึ่งแกก็บอกว่ามันก็เหมือนกับแปะคำเตือนไปที่ขวดในโตกิสไลปีศาจตนนี้มีความอันตรายสูงมากวิธีที่มันเคลื่อนไหวเปิดเผยตัวตนและวิธีลงมือต้องปฏิบัติอย่างระมัดระวัง
ก็คือพูดง่ายๆว่า เก็บงำอย่างซับซ้อนแล้วก็น่ากลัวด้วยนะ
อืม ใช่คือเหมือนคิดมาอย่างดีแล้ว
คิดมาอย่างดีแล้วตั้งใจคอนเซปต์นี้
อืม
น่าดูจริงๆครับเรื่องนี้น่าดูมากๆ1
ใช่ครับ
สิงหาเข้าโรงแล้ว
อืม อาทิตย์หน้านี่เอง
อาทิตย์หน้าแล้วนี่เราไม่ได้โดนจ่ายตังค์มานะครับอันนี้อยากดูล้วนๆแต่ถ้าอยากจ่ายผมก็บอกได้นะครับโปรโมทให้
ความอยากรู้ส่วนตัว อืม อ่าเออ อ่ะแล้วก็ข่าวต่อไปครับอันนี้เปลี่ยนโทนหน่อย จากเมื่อกี้สยองขวัญแห่งปีอันนี้ไปดูแบบอะไรที่มันหลุดๆบ้างเพราะว่าผมเห็นข่าวแรกผมตกใจเลยเพราะว่าตาไมเคิลเบย์ครับเตรียมมากำกับ Skibidi Toilet
กูเคยเห็นแล้วไอ้ Skibidi เนี่ย
อ่า
คือต้องบอกก่อนนะว่ามันหลุด gen กูไปไกลแล้ว
มันเป็นเหมือนของฮิตของเด็ก Gen Alpha
คืออย่างต้นเนี้ยห่างกับพี่ประมาณ5 ปี
อ่า
ก็ยังแบบใกล้ gen นี้มากกว่าพี่อ่ะ
แต่ก็ยังไม่เข้าไม่ถึงอยู่ดี
พี่เห็นแล้วแบบมึงดูเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อ่า
แต่นั่นแหละกล้ามาทำหนัง
อืม
แสดงว่าก็ต้องดังจริง
ใช่ก็อันนี้ตัวของไอ้วาไรตี้เนี่ย
ไม่ต้องเล่านี่ก่อนว่ามันคืออะไรเผื่อเพื่อนๆไม่เข้าใจ
อ่ะ อ๋อได้ฮะ โอเคไอ้ Skibidi Toilet เนี่ยมันคือเรื่องราวการต่อสู้ที่มันหลุดโลกมากๆระหว่างฝูงมนุษย์หัวจากที่มันโผล่ออกมาจากส้วมอ่ะที่ต้องการเปลี่ยนมนุษย์ทุกคนให้เป็นแบบพวกมันปะทะกับอีกสายพันธุ์สุดพิสดารก็คือมนุษย์ที่มีหัวเป็นกล้องวงจรปิดโทรทัศน์และลำโพงอะไรประมาณนี้ที่ออกมาปราบปรามพวกมัน ซึ่งมันเป็นเว็บซีรีส์ฮิตพลุแตกในของเด็ก Gen Alpha เลยสร้างชื่อถล่มทลายให้ channel ที่มันชื่อว่า The Fuck Boom โดยยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นหลายสิบล้านเลยทั้งใน YouTube TikTok แล้วก็มีผู้รับชมสูงไม่แพ้คอนเทนต์ของ YouTube อะแบบเผลอๆบางอันชนะคลิปของ MrBeast ไปแล้วด้วย
เชี่ย โอ้ my god แค่ฟังคอนเซ็ปต์กูก็ปวดหัวแล้ว
อืม
มนุษย์หัวโถส้วม
อืม พอตาหัว
ไม่โถต้องพูดใหม่โถส้วมมีหัวเป็นมนุษย์
โถส้วม ที่โผล่ออกมาจากคอห่าน
โผล่มาจากคอห่าน กับมนุษย์ที่มีหัวเป็นกล้อง
เออ
ลบกัน
อืม
แล้วมนุษย์ปกติอยู่ไหน
ไม่มีก็มนุษย์ปกติเป็นเหยื่อที่จะโดนในพวกนี้มันจะไล่เปลี่ยนไงไอ้พวกกล้องวงจรปิดต้องมาช่วย
นั่นเยอะ โอ้ย
ซึ่งซีรีส์มันมีหลายตอนมากผมเคยไปนั่งดูแบบอีหยังวะ
เมื่อกี้ตอนทำคลิปไอ้ก่อนทำคลิปพี่ไปดูมานิดนึงแล้ว
อืม
โอ้โหแม่งติดปืนกลปืนใหญ่กันไล่ยิงกัน
เอาเป็นสงครามเลยอ่ะ
ส้วมติดเจ็ตไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ก็
เออ
นี่เราดูอะไรกันอยู่วะนี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
ก็เป็นของที่ของ Gen Alpha เราเข้าไม่ถึงแล้ว
อัลฟานี่คือไปไกลกว่า Gen Z ถูกปะ
เป็น Gen Z ก็ประมาณอนุบาลป .1 ป .2 อ่ะ
คือเด็กไปกว่านั้นถูกไหม
ใช่ เด็กดูอะไรกันอย่างนี้เหรอ
เด็กดูอะไรวะเนี่ย อ่ะ
อ่ะแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือวาไรตี้เนี่ยเขารายงานว่าไมเคิลเบย์และอดัมกูดแมนอดีตประธานของพาราเมาท์เนี่ยกำลังร่วมมือพัฒนาซีรีส์และหนังและจากแอนิเมชันซึ่งเขาไม่ได้ทำเป็นแค่หนังนะเขาทำเป็นซีรีส์ด้วย
ข้อมูล ทำเป็นซีรีส์ด้วย
อืมแล้วก็ตาเบย์น่ะแกก็ออกมาบอกว่าจะทำออกมาในสไตล์หนังแบบจอห์นวิกและ District 9
ฮะ
<laughs> นึกภาพอยู่
จอห์นวิก District 9 กูขอนึกแป๊บนึงนะ จอห์นวิกเข้าใจค่ะ District 9 มันเข้ากันเหรอวะ
นั่นแหละสิจอห์นวิกยังพอเห็นภาพ
District 9 เลยนะ District 9 นี่หม่นมากเลยนะ
อืม
เป็นซีรีส์ที่หม่น
เราจะ
เป็นหนังที่หม่นมาก
ส่งกับดักเหรอพยายามขายแบบ gen แก่ๆหน่อยหรือเปล่า
แสดงมันจะไปแบบทรงโลกอนาคตเปล่า District 9 แล้วก็แบบเขาเรียกว่าเอามนุษย์ไปกักขังแล้วก็เป็นสงครามรบกันในแบบโซนสลัมนี้เหรอ
อืม อืม อาจจะเป็นอย่างนั้น
เชี่ย
แล้วก็ส่วน ตัวกูดแมนเนี่ยแกก็บอกว่าเราอยู่ในช่วงพัฒนาบทกันอยู่ครับทั้งรูปแบบทีวีซีรีส์และหนังโรงในตอนนี้เราเพิ่งพูดคุยกันในส่วนของรูปแบบหนังแต่แน่นอนว่านั่นไม่ใช่ทางเดียวที่เราจะไปครับซึ่งก็คือแกเตรียมโปรเจกต์ไปเยอะมากอะ คือมีให้ดูทั้งซีรีส์ทั้งหนัง
กูเหลือจะเชื่อ
จุใจแน่นอน
กูเหลือจะเชื่อ โปรเจกต์มีเป็นพันเป็นล้านโปรเจกต์
อืม
มึงอยากจะทำคนที่มีหัวอยู่ที่ชักโครกอะนะ
เห็นว่าเด็ก
ลบกับคนหัวใส่ไปติดกล้องอะนะ
เออหัวกล้องวงจรปิดอะ
เออเอาเถอะขอให้มันแล้วกัน
เออ
เผื่อมึงหลุดแล้วก็หลุดให้สุด
ก็แกยังทำ Transformer มีชีวิตได้แล้วเลยในจอภาพยนตร์
Transformer แม่งคนละเรื่องเลยรถแปลงเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์แปลงเป็นรถแม่งโคตรเท่
อ่า เออ
เออก็อย่างว่านะถ้ามันแต่ Transformer มันเท่อยู่แล้วอะ
อ่ะ
มึงจะทำให้คนหัวชักโครกมันเท่ได้ยังไงวะอยากรู้เหมือนกัน
ก็น่าจะเอาไปเอาเทตรงอันนี้หรือเปล่าไอ้พวกหัวกล้องวงจรปิดอะไรพวกนั้น
ไม่แต่ยังไงมันก็ต้องลบกับหัวชักโครกปะ ก็ใครเคยดูไอ้เรื่องนี้ก็ คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันครับคอมเมนต์ให้พี่หน่อยอยากรู้ว่า เขาวงการนี้มันขับเคลื่อนกันยังไงความสนุกมันยังไง
อืม อ่าใช่อ่ะ
อยากรู้
อืม
แค่อยากรู้เฉยๆว่าเอ้ยมันจะทำออกมาแบบไหนวะ
อืม
ถ้าใครตามอยู่มาแนะนำพวกผมหน่อย
ใช่ครับ
พวกผมน่าจะห่างเกินไป
เข้าไปถึงจริงๆพยายามแล้ว
เข้าไม่ถึงใช่ พยายามดูแล้วก่อนทำคลิปพยายามดูแล้ว วันนี้ก็ประมาณนี้
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับถ้าหากเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือจะกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ Super Thanks จากคุณท็อปคอนโทรลด้วยนะครับที่กดให้กับเราขอบคุณครับ
อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเรา แล้วก็กดทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะถ้าเกิดอยากจะเม้นอยากจะคุยอะไร
อืม
ผมอ่านทุกเม้นเลยบอกให้ แล้วก็ยังมีใครสงสัยอีกว่าคนไหนคือพี่บอลกับพี่ต้นนะครับ
อ่า
ก็จะบอกว่าคนใส่แว่นคือคุณต้นนะครับคนปากบาคือคุณบอลครับผมแค่นั้นแหละ
<laughs> ใช่ครับ เมื่อวานพี่บอลบอกว่าใส่แว่นดูในโรงทีสับสนเลย
มีคนสับสนเยอะบอกว่าใส่แว่นดูหนังที โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ